เป็นซีรีส์กันดั้มที่มาแรงเนื้อเรื่องที่เข้มข้น และของเล่นก็ได้รับความนิยมไม่แพ้ตัวซีรีส์เลย เปิดกล่อง High Grade RX-78 Gundam EX หุ่นจากภาค Gundam Requiem for Vengeance เริ่มกันที่หน้ากล่องที่ทำออกมาได้สวยมากๆ มาพร้อมกับโลโก้ Netflix ด้านข้างกล่องก็จะเป็นรูปตัวอย่างของหุ่น ซึ่งปู่รุ่นนี้จะมาในโทนขาวตัดกับสีเทา โดยตัวนี้จะให้แผงประกอบทั้งหมด 10 แผง ใบคู่มือที่มีมาให้ก็จะเป็นแบบแผ่นพับ มาดู detail บนแผงกันดีกว่า ซึ่งผมบอกเลยว่า detail บนแผงนี่เกิน HG ไปเยอะมากๆ ทั้งในเรื่องรายละเอียดและร่องบนชิ้นงานเนี่ยคือจัดเต็มมาให้เราตัดเส้นโดยเฉพาะเลย อย่างแผ่นหลังเช่นนี้คือทำ detail มาละเอียดจริงๆ ซึ่งเกราะนอกส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำ detail มาเยอะมาก ส่วนแผงโครงก็มี detail ไม่แพ้เกราะนอกเลย และยังมีแผงกระสุน ซึ่งวัสดุเนี่ยทำมาจากยางนุ่มนิ่มมาก สติกเกอร์ในกล่องเนี่ยก็จะมีด้วยกัน 2 ชิ้น คือจะมีสติกเกอร์ใสและสติกเกอร์ฟลอยด์แต่คงไม่ได้ใช้เพราะว่าจะติด decal น้ำแทนการติดสติกเกอร์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็กำลังประกอบอยู่นะ ต่อเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูแน่นอน ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ